ครับคลิปนี้ เอ่อฟาร์มหนูนาสอการช่างครับ ออกมาเบิ่งหน้าปังครับ พอดีปลาดุกบืนขึ้นมา มีเสือหน่อยตัวนี้กินอยู่นะครับ แมว กินสดๆเลยครับเนี่ย บางคนบ่เห็นนะครับเด็กน้อยบางคนบ่เห็นก็ถ่ายไปเบิ่งว่า เด็กน้อยบ่เคยเห็นก็สิได้เห็นนะครับ กินกันสดๆเลยครับ โอ้ก็สิแซ่บว่ะ คลิปนี้จะถ่ายแค่นาทีเดียวแหละครับเพราะว่ามัน มันกลัวที่กินเบิดนี่มันคงจะหลายนาทีอยู่ ตัวหนึ่งอิ่มตัวหนึ่งออกครับ แสดงว่าเจอหนูมันก็ต้องกินหนูแหละครับ เจอกบก็ต้องกินกบแหละครับซุ่มอยู่อยู่ทงเนี่ยครับ กินย่างอร่อยอร่อยครับเนี่ยสดสด คาดว่ามันจะบืนขึ้นจากหน้าปังเป้งน้ำออกไหมครับ เพราะมันอยู่ใกล้สาน้ำเลย ถ่ายวิดีโอให้เบิ่งหาเด็กน้อยเพิ่นบ่เคยเห็นก็สิได้เห็นนะครับ ครับก็ ฟาร์มหนูนาสอกันช่างก็ขอจบ คลิปนี้ไว้ก่อนเท่านี้แหละครับ
มีต่อยัง